おいしい。
見て。
お、うまいじゃない。うまいうまい。
本当？でも美味しそうでしょ。ได้ขึ้นนะคะ ให้ป๊าป๊านวดแทน สวัสดีค่ะ Keiji Home นะคะ วันนี้คุณปู่ก็มาเที่ยวที่บ้านอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณปู่บอกว่ามาปาร์ตี้ส่งท้ายปีเก่านะคะ แล้วก็ติดใจอาหารที่บ้านเราด้วยเนาะ คุณปู่ก็เลยมาทานอีกนะคะ แต่ว่าวันนี้แม่เคจิไม่ได้โชว์ฝีมืออะไรนะ ก็จะมาทำเมนูเนื้อย่างกันนะคะ ตอนนี้แม่เคจิก็กำลังเตรียมเซตผักเนาะ แล้วก็คุณปู่กับป๊าป๊ากำลังไปซื้อของนะคะ มีของขาดเนาะ ก็เลยให้สองคนไปซื้อนะคะ เพราะว่าคุณปู่เขาก็อยากได้ของมาเพิ่มเนาะเป็นเครื่องเคียงอะไรต่างๆ คุณปู่ก็จะเลือกมาเองนะคะ ยังไงเดี๋ยวแม่เคจิขอเตรียมก่อนนะคะ今เนี่ย貼ってる。
わかった。で、ジェームス。
よかったね。
あ、手ね。落とすの手ね。
ね、どうすんの手。あら、これでいいのか。
もう一個どうすの手があるんだっけ。
お上手。
シシ見て。
お、うまいじゃない。うまいうまい。
<laughs> 覚えてるね。
この子うまいね。うわ。
あれどうすの手は
何どうすんだい。
もう一個。
これでしょ。
あった。
寝る前はほら。
お母さんよくわかるね、どうすんのってっつって。やってた、ちっちゃい頃、マリオ。
うん。
やってた。
ゲームだけ。
うん。
レゴはやったことない。
ほら見て。
おー、うまい。
上手。
ここシルルル。
あ、見て見て、こうやってやるんだって。レゴマリオで踏んでみる。
はい、お年玉。
年玉だって。
ありがとうございますわ。ありがとうございますわ。
少ないよ。
あ、これシシ持っていた。
持って。
何それ何？
もう出ちゃうの？あ
何でもわかりますね。
あ、出ちゃった。
あ、
まだ
ありがとうございますわ。
違う。
来週来れないからね。
年が明けてないよ、まだ。
あんまり遅くなっても興ざめしちゃうでしょ。
入ったの？
何が入ってたのね。
お金
いらないね。おもちゃじゃない。
だからまだわかんないんでしょ、お金とかそういうことがさ。
でもお金遊びしてたけどね、前ね。
そういうことがわかんないわけでしょ、まだちっちゃいから。
まだまだ。
ね。出して。そう、出して。はい。はい。よし。
焼きキャベツ。ですけど食べてごらん。
美味しい。
うん。
やったー。
焼肉のタレつけて。
ご飯がいいない。
うん。
ご飯すごい。あ、そうそうそう。
偉いね。
うん。
人前はやだ。
オッケー。
オッケーオッケー。
最高ってね。
ここや。
最高って。
よく綺麗好きだね。
綺麗に切ってるね。
見てて。いや、それはもうしょうがないよ。
しょうがない、後でログ。
見ちゃったよ。
アプリで。
これ焦げてます、結構。
うん。
アプリで。
วันนี้จะมาทำความสะอาดเนาะ ก็จะใกล้ปีใหม่แล้วนะคะ ก็จะทำความสะอาดครั้งใหญ่เลยเนาะ แม่เคจิก็มีหน้าที่ทำในครัวนะคะ ก็จะทำความสะอาดทั้งหมดเลยเนาะ ส่วนป๊าป๊าก็ทำทั้งบ้านนะคะ ที่ไม่ใช่ในครัวเนาะ ก็แบ่งกันนะคะ เพราะว่าทำคนเดียวไม่ไหวเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เคจิจะเริ่มจากการล้างตรงนี้นะคะ ตรงเตาแก๊สเนาะ ปกติก็จะทำทุกเดือนอยู่แล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาแกะให้ดูเนาะ ว่าล้างยังไงนะคะ
K K K K.
มีคราบมันติดค่อนข้างเยอะนะคะ นี่เนาะ นี่ก็แกะออกมานะคะ ข้างบนก็จะเป็นแบบนี้เนาะ จะเป็นที่ดูดอากาศนะคะ ดูดควันเนาะ ที่ดูดควัน แม่เคจิก็จะใช้น้ำยาล้างจานธรรมดานะคะ ในการล้างเนาะ เพราะว่าเป็นคราบมันธรรมดานะคะ
ギブはやな。
はい、綺麗になりました。
やりました。
いいの？
えどうも。
風？
やだ。新世界。ね、ちょっとバイバイするよ。
よし、じゃあパス。
やだ。
違う。
うす。
本当に。
できた。
いつもの
空飛べなくなってきた。
手が止めて、しかもテープの
やだ、この方がいい。
でかいね、思うの。データが違うよ。うん、食べて。
メンバー5。で、刑事のお家どこにあるの？
お前も俺だな。
違うよ。
จิจะมาทำนี่นะคะ spicy potato เนาะก็จะเป็นอันนี้จะเป็นผงสำเร็จรูปนะคะทำง่ายมากๆเนาะเขาเขียนบอกว่า ใช้เวลาแค่ 5 นาทีเท่านั้นนะคะ แล้วก็นี่เนาะก็จะใช้มันฝรั่งแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นมันฝรั่ง สดๆเนาะแล้วก็เอามาล้างแล้วก็ปอกเปลือกให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะเอามาหั่นเนาะนี่จะให้ดูนะคะ นี่นะคะ เอา หั่นเป็นชิ้นประมาณนี้นะคะ นี่เนาะแม่เคจิก็ไม่รู้หรอก <laughs> ก็คือทำตามนี้เลยนะคะ เขาก็หั่นชิ้นประมาณนี้เนาะแล้วเราก็จะเอาไปใส่ไมโครเวฟก่อนนะคะ
唐揚げ。
นี่นะคะ ตอนนี้ก็เรียงเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะแรปนะคะ แล้วก็เอาไปใส่ไมโครเวฟนะคะ 5 นาทีเนาะ ใส่ไมโครเวฟ แล้วก็ 5 นาทีนะคะ แม่เคจิก็ตั้งเวลาไม่เป็นเนาะ พยายามแล้ว นี่นะคะ ก็กด เมนูนี้แล้วกันเนาะ เพราะว่าใช้เวลา 5 นาทีนะคะ
それはもう OK だよ。そのまま OK。
อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
で、
อันนี้เราอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ร้อนมาก เดี๋ยวเอาออกมา
そう、before eat ね、ほら。
ทอดก่อนนะ คะ ใส่น้ำมัน 2 ช้อนโต๊ะนะคะあるよ、そこはね、あっちある。うわー、生と。ตอนนี้มันฝรั่งของเราก็เริ่มเหลืองสวยแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่เคจิก็จะปิดแก๊สเนาะ แล้วก็ใส่ผงสไปซี่ลงไปแล้วนะคะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มันฝรั่งสไปซี่ของเราเนาะ <laughs> สรุปเป็นสไปซี่เหมือนอาหารอินเดียนะคะ
早い早い。
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ผู้ลองชิมนะคะ ให้ป๊าป๊าเป็นผู้ ทดลองเนาะ
うん、あ、おいしいおいしい。
本当？
うん。
でも美味しそうでしょ？
うん。あ、おいしい。
นี่นะคะป๊าป๊าก็มานั่งรอกินมันฝรั่งโดยเฉพาะกับแก้มเบียร์เนาะ ตอนนี้กำลังทำเมนูที่2นะคะ ก็จะทำไก่ทอดเนาะ ก็หมักไก่อยู่นะคะ ระหว่างเวลา หมักไก่เนาะ รอเวลาหมักไก่ก็ให้ป๊าป๊านวดให้นะคะ <laughs> หมอนวดประจำตัวเพราะว่า
行きたい行きたい。
ไปร้
マッサージ。
านนวดไทยแพงมากนะคะ
100บาท
ป๊าป๊าเขาก็อยากไปร้านนวดไทยเนาะ
นั่นเจ้า 100 บาทนะ
ที่นี่แพงมาก ที่นี่เท่าไหร่ ญี่ปุ่นเท่าไหร่
นี่นี่ส้มปังเกาหลีです60นาที
นี่หมดไทยมัสซาจจะないでしょ ไม่ใช่ไทยมัสซาจ
違うね。
นวดร้านนวดแถวๆบ้านจะเป็นคนญี่ปุ่นนวดก็จะอยู่ที่ 2,980 เยนนะคะ
うん。
แต่เนี้ยมันไม่ใช่นวดไทยเนาะ เป็นนวดอะไรไม่รู้แม่เคจิก็ไม่เคยไปเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีนวดไทยอย่างต่ำๆก็ 5,000 เยนนะคะ แพงอยู่นะ ถ้า ราคาปกติเลยนะคะ
まあ場所代が高いからね。
ก็ ราคาปกติน่าจะอยู่ใกล้ๆ10,000 เยนเนาะประมาณ 3,000 บาทต่อชั่วโมงนะคะ แม่เคจิก็ไม่ไปค่ะเสียดายเงินนะคะ ให้ป๊าป๊านวดแทน สำหรับเมนูไก่ทอดแม่เคจิก็ทำเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ป๊าป๊ากำลังทำไข่ม้วนอยู่ค่ะ นี่นะคะ ไข่ม้วน แม่เคจิก็เคยลองทำแล้วนะคะ ไม่สำเร็จเนาะ ม้วนไม่สวย นี่ ดูป๊าป๊าม้วนนะคะ แม่เคจิใช้ทั้งตะหลิวเนาะ ใช้ทั้งตะเกียบนะคะ ยังม้วนไม่ได้เลย คนญี่ปุ่นเขาใช้ตะเกียบเก่งนะคะ แม่เคจิใช้ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ นี่นะคะ ก็รอให้ไข่สุกสัก 80% นะคะ แล้วก็ม้วนเนาะ สำหรับช่วงก่อนวันปีใหม่ทั้ง 3 วันเราก็ใช้ชีวิตกันอยู่ในบ้านกันเป็นส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็ออกไปซื้อของบ้างเล็กน้อยเนาะ แต่ส่วนใหญ่ก็ทำความสะอาดเตรียมต้อนรับปีใหม่นะคะ สำหรับวันนี้แม่เคจิก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเคจินะคะ แม่เคจิก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
オーケーだ。